สวัสดีค่ะ จากช่อง Handmade by mee นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์เสื้อที่ถักกันเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยกกล้องนะคะ นี่นะคะ นี่เนาะ อันนี้รีดแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้เก็บเศษใหม่เนาะ ลองรีดดูก่อน นี่นะคะ ขออนุญาตยกกล้องให้ดู แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดหน้าอกกันดูเนาะว่าเราได้เท่าไหร่ หน้าอกนี้ก็จะขึ้น ตามน้ำหนักมือที่เราถักเลยนะคะ อันนี้18นะคะ วัดได้18นิ้ว ก็จะประมาณอก36นะคะ แล้วก็36ก็จะใส่พอดีเนาะ34ถึง36นะคะ34ถึง36ตัวเสื้อยาว19นิ้วนะคะ19นิ้วเนาะ ตัวเสื้อยาว19นิ้ว เพราะว่าจะถักมาทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7ดอกครึ่งนะคะ นี่เนาะ นับมา1 1 2 3 4 5 6อย่างนี้นะคะนับมาอย่างนี้ก็ได้เนาะ นี่นะคะ ให้ดู ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือแขนของเราที่เราถัก นี่นะคะ แขนที่เราถักเนาะถ้าเรานับแต่ข้างบนก็จะมี1 2 3 4สับปะรด4ลูกนะคะ แล้วลูกที่4ก็จะ ลูกที่5ก็จะมีแค่ตรงนี้เนาะ แค่ตรงครึ่งดอกนี้นะคะนี่เนาะ เห็นไหมอันนี้ลองรีดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอเก็บเศษใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือในส่วนของคอ เห็นไหมคะ เราก็จะถักประมาณนี้ ที่ว่าตรงนี้โซ่2นะคะ นี่เนาะ แถวแรกก็เป็น โซ่4แล้วตรงนี้ก็เป็นทำตุ่มนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำตุ่มนะ นี่นะคะ สีจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองดาวเรืองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนชายเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะถักเหมือนกัน นี่ค่ะ ตรงชายเสื้อกับตรงแขนนี้จะทำเหมือนกันนะคะก็คือ โซ่หนึ่งนะคะโซ่หนึ่ง ตรงนี้นะตรงช่วงระหว่างดอกก็คือโซ่หนึ่ง เดี๋ยวจะหันให้ดูด้านนี้นะคะ นี่เนาะ ชายเสื้อกับชายแขนจะเหมือนกันเลยนะคะ เนาะ จะไม่เหมือนแค่ตรงคอที่จะใช้โซ่สองนะคะเพื่อที่ไม่ให้มันรั้งนะ ไม่ให้คอเสื้อเรารั้งมากเกินไป แต่ถ้าใครจะทำโซ่หนึ่งก็ได้นะคะพอรีดออกแล้วมันก็จะ ไอ้นี่มา ยืดออกมาหน่อย กล้องมืด นี่ค่ะ อันนี้เราลองรีดดูแล้วนะคะส่วน ใต้รักแร้เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อะไรนี่นะใต้รักแร้ อันนี้คือตรงใต้รักแร้ของเรานะคะ นี่เนาะ ใต้รักแร้ก็จะเป็นรูป แบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะ นี่คือใต้รักแร้ของเรานะคะ นี่คือใต้รักแร้มานะคะก็จะมี1 2สับปะรด2ลูกนะคะตรงใต้รักแร้ ใครจะถักแขนมาแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าใครอยากได้แขนเยอะกว่านี้ก็ ทำวิธีง่ายๆแบบที่ไม่ต้องเพิ่มดอกนะคะก็คือว่า ให้เปลี่ยนหัวเข็มให้ใหญ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมนี้นะคะ ขออนุญาตขยับกล้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเหลืองดาวเรือง นี่นะคะ นี่เนาะ อันนี้คนรีดจะเวลารีดด้านในนะคะเรากลับเสื้อด้านในรีดเนาะแล้วก็ จะรีดลงข้างล่างก็ได้หรือจะรีดขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยรีดแบบถูไปถูมาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเสื้อจะเสียทรงนะคะก็คือกลับด้านในออกมารีดอย่างนี้นะ กลับด้านในออกมารีด นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เสื้อของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ มืดบ้างสว่างบ้างก็ แบบนี้นะคะ ไม่ได้ใส่หุ่นเนาะหุ่นเก็บอยู่ในถุงยังไม่ได้รื้อออกมาเลยนะคะ นี่นะ พอถักเสร็จแล้วก็จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ มาโชว์ ผลงานให้ดูคลิปสั้นๆนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ถักเสื้อตัวใหม่เนาะกำลังว่าจะคิดอยู่ค่ะว่าจะขึ้น ลายดอกลำดวนดีไหม นี่เนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังอินกับ กระเป๋าอยู่ค่ะ นี่นะกำลังถักกระเป๋าอยู่ แบบนี้นะคะ ไงถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาผลงานมาให้ดูตัวสำเร็จนะคะเดี๋ยวขอเก็บด้ายก่อนนะคะ จะได้ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ